ไม่ไก่อันนี้ขวดแรกนะ ผมมี 60 แคปซูล ก็คัดเฉพาะที่แคปซูลดีๆนะที่เมื่อวานตอนคืนลองทำดู แล้วก็อันนี้ก็เขียนชัดเจนนะครับว่าเป็น trial batch ห้ามจำหน่าย 13 เดือน 8 ทำวันเกิดปุ๊กปิ๊กนั่นแหละ ก็เผื่อเอาไปให้ท่านมหาเจริญ ดูก่อนเพราะว่าท่านอุตส่าห์หา ฟ้าทะลายโจรมาให้เราปลูกเยอะแยะ ในหนึ่งขวดมี 60 แคปซูล โอเค เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็รวมขวดด้วยก็ 114.27 เนาะเดี๋ยวลองชั่งขวดเปล่าดูที่เป็นไง114 ลบด้วย 89 ก็ โอเคเนาะ น่าจะพอใช้ได้ เดี๋ยวต้องบอกท่านว่า กินไงด้วย ขวดแรกสำเร็จแล้ว ด้วยรักและห่วงใย